เริ่มแล้ว World Kaphrao Thailand Grand Prix 2023 งานที่คนรักผัดกระเพราห้ามพลาด พร้อมลุ้นรอบตัดสินสุดยอดฝีมือผัดกระเพราชิงแชมป์ประเทศไทย 25-27 สิงหาคมนี้ ณ คลองผดุงกรุงเกษม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการ ททท.เป็นประธานในพิธีเปิดงาน World Kaphrao Thailand Grand Prix 2023 ภายใต้แนวคิด The Greatest Kaphrao on Earth เดินหน้าผลักดันผัดกระเพราอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์อาหารจานด่วนประจำชาติของไทย ให้ดังไกลสู่เมนูระดับโลก ตอกย้ำแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมปีท่องเที่ยวไทย 2566 มุ่งมั่นให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวและนักชิมทั่วโลก พร้อมเปิดเวทีผัดกระเพราไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเฟ้นหาแชมป์ยอดฝีมือผัดกระเพราของประเทศไทย ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 สิงหาคมนี้ ณ คลองผดุงกรุงเกษมหัวลำโพงกรุงเทพ
จุดมุ่งหมายนะครับในการจัดงานครั้งนี้นั้นเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของอาหารไทยโดยเฉพาะยิ่งผัดกะเพรานะครับเราต้องการให้กะเพราเป็นกะเพราจริงๆไม่ใช่กะเพราที่ไม่ใช่อย่างที่พวกเราอาจจะทราบกันนะครับว่าไม่ใช่เนื้อกะเพราจริงๆนั้น จะเป็นการรักษาความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอาหารไทยนะครับคนที่ชนะจะต้องเผยแพร่สูตรนะครับให้กับคนไทยที่ประกอบธุรกิจไม่ว่าอยู่ในไทยหรือต่างประเทศได้เอาไปใช้ในการจะรักษาความเป็นกระเพราไว้นะครับให้สืบต่อไปนะครับซึ่งก็หวังว่าจะเป็นการสร้างรายได้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไปพร้อมๆกับการชูเรื่องของ อาหารไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญนะครับซึ่งททท.ก็หวังว่านะครับการส่งเสริมนะครับกิจกรรมนี้จะเพิ่มการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสัดส่วนประมาณสัก 20% ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็อยากจะเห็นขยับเป็นสัก 25% นะครับหลังจากที่เราจัดงานนี้ไปซึ่งก็คงไม่ได้มีเฉพาะในส่วนของกะเพราเท่านั้นเมนูอื่นก็คงจะได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางการรถไฟประเทศไทยนะครับที่สนับสนุนในการจัดพื้นที่ที่สวยงามนะครับให้เราสามารถจะหาแชมเปี้ยนนะครับกระเพราคนแรกของประเทศไทยและของโลกต่อไปครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางการท่องเที่ยวนะครับที่ ให้เกียรติการรถไฟ ได้มีส่วนร่วมในอีเวนต์ระดับต้องบอกว่าไม่ใช่ระดับประเทศนะครับน่าจะเป็นระดับโลกนะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ มีพลังมากๆนะครับก็การรถไฟพร้อมให้ความยินดีพร้อมให้ความร่วมมือเสมอนะครับแล้วก็ถ้าได้แชมป์มานะครับท่านผู้ว่าครับอาจจะขอสูตรมาบริการบนรถไฟด้วยนะครับเพราะ ว่าชาวต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนไทยเองเดี๋ยวนี้กลับมานิยมนั่งรถไฟแล้วนะครับก็หาของทานบนรถไฟเนี่ยถ้ามีนอกจากข้าวผัดรถไฟแล้วเนี่ยถ้าจะมีกะเพราที่ได้จากสูตรจากงานนี้แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของการให้บริการบนรถไฟที่วิ่งไปทั่วประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต่อยอดที่ดีครับผม
ก็อยากจะเชิญชวน นะครับคนไทยนะครับคนเทพก็ได้หรือคนต่างจังหวัดก็ได้นะครับถ้าเกิดท่านเป็น คนที่สนใจในเรื่องอาหารไทยรักเรื่องกะเพรานะครับไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับคอนเซปต์ของการจัดงานอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับเป็นเรื่องของ Authentic and Beyond นอกจากการรักษาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของอาหารไทยกะเพราแบบเดิมไปแล้วเนี่ยยังมีความคิดสร้างสรรค์นะครับเมื่อกี้ผมเริ่มเห็นว่าอาจจะมีบางอย่างอาจจะเป็นซูชินะครับไส้กะเพรานะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือเรื่องอื่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับมาดูนะครับว่าศักยภาพของอาหารไทยศักยภาพของกะเพราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับถ้าคนรู้จักซูชิคนรู้จักราเมงต่อไปทุกคนจะต้องรู้จักกระเพรานะครับเราจะไม่เรียกว่าเป็นอย่างอื่นนอกจากกระเพรานะครับก็อยากจะเชิญชวนที่จริงก็อยากจะ เชิญชวนท่าน นายกมานะครับสำหรับมาชิมนะครับกระเพรานะครับที่ชนะเลิศซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยและครั้งแรกของโลกด้วยครับในวันที่ 27 ครับ